ด้วยความเป็นตากล้องเพื่อให้ได้มุมสวยๆ ก็ต้องทำอ่ะนะ สวยๆ อย่างเรา ฝุ่น นี่เรามาถึงแล้ว แม่น้ำป่าสัก จากการเป็นผู้นั่งในรถjeepตะลอนลุยครั้งนี้นะคะ สิ่งที่ได้ 1. ความไว้ใจ ไว้ใจจากผู้ร่วมเดินทางของเราค่ะ 2. ต้องไว้ใจรถของเราเอง 3. ต้องไว้ใจเชื่อใจและเชื่อมั่นคนขับของเราค่ะ ในฐานะผู้นั่งจะต้องให้กำลังใจสำคัญมากนะคะสำหรับผู้ที่จะนั่งรถjeepทุกคน
มีแขนอีกข้อไหม
สิ่งที่จะต้องเตือนกันทุกครั้งที่ออกเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นรถประเภทใดก็ตาม นั่นก็คือ สภาพของรถต้องพร้อมที่จะเดินทาง ถ้าคุณเข้าป่า สภาพรถต้องพร้อมในการเดินป่า ถ้าคุณเข้าเมือง สภาพก็ต้องพร้อมเข้าเมืองค่ะ เรามาสัมภาษณ์ผู้ขับรถjeepทั้ง 3 คันกันดีกว่าค่ะ
ความรู้สึกท้าทาย ความรู้สึกมีองค์ประกอบหลายอย่างหนึ่งได้เรียนรู้ประสบการณ์ในการขับรถทักษะ ทั้งกายภาพของรถภายนอกภายในกายภาพของคนต้องพร้อมด้วย ถ้าใจไม่พร้อมรถพร้อมก็ไม่สามารถนำพาสู่ความสำเร็จของการ adventure เที่ยวนี้ได้ ถือว่าได้เรียนรู้ทักษะประสบการณ์ตรง learning by doing โหดสุดก็คือ ต้องทำใจก่อน บางดอยบางภูบางถนน ทำใจ เมื่อคืนก็อาจจะเป็น มืด ต้องทำใจนับนะโมพุทธัสสะเพราะว่าความชัน45องศาเมื่อคืน ต้องใช้ทักษะ อย่างแรงอย่างสูงเพื่อให้ ความปลอดภัย เพราะความปลอดภัยถือว่าเป็น องค์ประกอบมาตรฐานหลักในการ ตั้งใจในการที่จะผ่านพ้น
พูดธรรมดาไม่ต้อง
ถนนไปด้วยดี
คิดอะไรก่อนเข้าเกียร์
นี่ คิดถึงพระครับ <laughs> คือความมันอ่ะมันมากครับเพราะว่า หนทางคือถ้าความท้าทายของชีวิตในกระบวนการของการ เขาเรียกว่า ใจเหมือนกับการทำงานอ่ะเราต้องใจเราต้องหนักแน่น ต้องมีภาวะของความเป็น เขาเรียกว่าผู้นำ ที่จะกล้าตัดสินใจเพื่อให้ปลอดภัยแล้วก็ ไปอย่างด้วยดี การขับรถ การท่อง เที่ยว แบบเรียนรู้ว่า แต่ละชุมชนแต่ละภู แต่ละอาชีพ แต่ละ พันธุ์พืชแต่ละวิถีก็ได้ธรรมะใช้ธรรมะ คิด หลายองค์ประกอบ
ฝากอะไรถึงผู้ที่จะผจญ
ต้องหาโค้ชดีๆครับ ผมโชคดีผมมีโค้ชดีครับพี่ต้อมกับพี่คมครับแต่ผมได้โค้ชดี โค้ชที่สำคัญแนะนำทั้งการขับแล้วก็การใช้รถครับ ถือว่าสำคัญ
ประสบการณ์อีกหนึ่งคนสำหรับผู้ที่ adventure แนวนี้นะคะพี่ต้อมของเราค่ะ
ผมเป็นคนชอบความท้าทายเป็นคนชอบเที่ยวท่องเที่ยวแบบสไตล์ adventure แล้วโดยส่วนตัวผมจะเล่นรถ four wheel drive หลายรุ่นหลายยี่ห้อ ผมว่าในส่วนหนึ่งนะครับ แน่นอนเสือมันได้ใจเรา ใจเราอยู่ตรงไหน ความสุขเราอยู่ตรงไหน มันได้ใจเราอย่างที่สองก็คือ ก็อย่างที่อาจารย์สมชายพูดนะครับ ไอ้ทักษะประสบการณ์เราสร้างมันแต่ต้นแต่สิ่งที่เราได้แน่นอนคือความเด็ดขาดเขาเรียกว่ายังไงอะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง สร้างความเชื่อมั่นไม่ว่าแล้วเราสามารถเอาตรงนี้ไปใช้ในกิจกรรมอย่างอื่นไม่ว่าการทำงาน ในที่ทำงานหรือ การ อะไรหลายๆอย่างครับ ถ้าเปรียบรถ jeep กับชีวิตคนเหรอครับจริงๆตำนาน jeep มันเป็นตำนานเกี่ยวกับสงครามนะครับ มันไม่ได้เป็นตำนานเกี่ยวกับวิถีถ้าพูดถึงจริงๆมันก็ไม่อยากจะเอามาเปรียบเท่าไหร่นะ แต่ถ้าถามว่า ถ้าเรารถ jeep มาเปรียบเทียบชีวิตคน รถ jeep ก็คือ ยังไงอะ คือ เป็นผมเอาอย่างนี้แล้วกันว่าเป็นชายชราผู้แข็งแกร่งแล้วกันครับ เพราะ รถ jeep มันสามารถสร้างความท้าทายให้เราได้ตลอดเวลา และสร้างในขณะที่เกิดความท้าทายมันก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับเราด้วย ผมผ่านมาหลายป่าผ่านมาหลายดอย ก็รถ jeep ก็ไม่เคยทำให้ผมผิดหวัง ถ้าตามสไตล์คนเล่น jeep ความประทับใจของผมนะครับ ผมเคยไปร่วมงาน Jeep Thailand jeep ประเทศไทย2 ครั้ง แล้วก็ไป ร่วมกิจกรรมของงาน jeep เพื่อนบ้านไม่ใช่อย่าว่า jeep เพื่อนบ้านนะ jeep พรรคพวกกันนะฮะ ก็บางครั้งก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าไปครั้งไหนมั่งที่จำได้ มากๆหน่อยก็คือร่วมงาน jeep ประเทศไทยที่อ่าวมะนาวซึ่งพาเจ้าเนี่ยฮะขับเดินทางไกลไป ฮะก็ถามว่านั่นนะบนเส้นทาง on-road เนี่ย ความประทับใจของการท่องเที่ยวแบบ on-road ก็น่าจะเป็นการร่วมกิจกรรมกับพรรคพวกมากกว่าครับ มีมิตรภาพในระหว่างการเดินทางแต่จริงๆ jeep ของผมมันไม่ได้ใช้แค่กิจกรรมการท่องเที่ยวกับ adventure อย่างเดียวนะครับ jeep ของผมยังใช้เป็นเพื่อนคู่ใจในการไปปฏิบัติราชการด้วยครับ ถ้าเกิดว่า หลายๆท่านเห็นรถ jeep คันนี้จอดอยู่หน้าสรรพากรก็ไม่ใช่ใครครับคือรถ jeep ของผมไม่ว่าจะไม่จำเป็นต้องเป็นรถ jeep นะแต่สำหรับพวกออฟโรดต่างๆหรือพวก adventure ต่างๆนะ สิ่งไหนที่เราเข้าไปเราก็เอากลับมาด้วย สั้นๆนะฮะก็คือถ้าเราเอาเข้าไปเรากลับมาด้วยแต่ไม่ใช่ว่าเราเอากลับมาทั้งหมดนะแต่สิ่งแปลกปลอมหมายถึงสิ่งแปลกปลอม ไม่อยากให้ทิ้ง ให้เป็นความทรงจำในพื้นที่ป่าหรือในบนเส้นทางออฟโรดหรือบนเส้นทางถนนหนทางซึ่งมันจะเป็นภาพที่ไม่สวยงาม เอาขวดน้ำไปกินน้ำแล้วเอาขวดน้ำกลับ เอาถุงขยะไปเอาเปลือกขนมไปกินขนมเสร็จแล้วเราก็เอา เปลือกขนมกลับ อย่าสร้างไปอย่า เอาไปวางไว้เป็นที่ระลึกให้กับเพื่อนร่วมทางหรือสลับ ให้เป็นอนุสรณ์ในป่าหรือในธรรมชาติเลยครับ ชาวออฟโรดที่ เล่นเป็นระดับเซียนอยู่แล้วหรือว่าคนที่เริ่มจะหัดเข้ามาเล่นนะครับ รถบางท่านแต่งซะสวยแต่งซะหน้าลุยหน้าขี่ แต่ผมอยากเน้นนิดเนี่ยฮะเราเล่นออฟโรดเล่นแบบอนุรักษ์ธรรมชาติ ยางก็ ขอความกรุณาว่าใช้ยางมาตรฐานตามที่ กฎหมายกำหนด เวลาจะเข้าป่าอย่าทำลายเส้นทางธรรมชาติ อย่าทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็อย่าทำลายเส้นทางที่ชาวบ้านใช้ร่วมกันอย่าทำลายวิถีชุมชนที่ คนเขาอยู่ข้างในป่าที่เขาอาศัยป่าอยู่ นะครับเขาฝาก
และสุดท้ายบุคคลนี้ adventure มาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วน ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ จนตอนนี้ก็ยังหนุ่มอยู่ค่ะ
จริงๆแล้ว พอเกิดมาพอเริ่มจะขับรถได้ที่บ้านมีรถjeep มีของอากับของคุณพ่อนี่นะ ก็มีรถjeepใช้บนขนของขนปุ๋ยขน
คลิปเด็กว่าเนี่ย
ปุ๋ยร็อกฟอสเฟต
เตะเตงรู้
ปุ๋ยขี้ค้างคาวเนี่ยเขาเรียกว่ามายาเนี่ยทั้ง นะที่สงขลาเนี่ยนะ เสร็จแล้วพอ ตอนนั้นบรรจุเข้ารับราชการนะเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ราชมงคลหันษาเมื่อปี 32บรรจุได้2 ปีก็อยากจะเอารถjeepที่บ้าน มาขับเล่น เสร็จแล้วก็ เพราะว่าเรามันชอบมาแต่เด็กนะ พอดีก็เลยถามคุณพ่อนะฮะมีโอกาสได้กลับเขียนจดหมายไปก่อนแต่สมัยก่อนติดต่อกันยาก ถามว่าเราอยาก บอกลูกอยากจะได้รถjeepมาขี่พ่อบอก โอ้โหเสียดายให้เขาไปแล้ว พี่ก็เลยไปซื้อรถที่สระบุรีตอนนั้นประมาณสักปี น่าจะประมาณปี 34 หรือ 35 นี่แหละ ซื้อมา2 คัน แล้วก็เอามาประกอบ ทำเอง อาศัยพอมีความรู้บ้างเล็กน้อยมาประกอบเสร็จแล้ว ก็ขี่เที่ยวนะฮะมี2 คันก็คือมีคันนี้คันหนึ่งjeepฟอร์ดนี่นะฮะ เครื่อง CDR6 พวกนี้นะฮะ ของ Mitsu J53 ซึ่ง ตัวนี้เนี่ย ถามว่าทำไมใช้เครื่องนี้ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยเที่ยว อยู่แล้วก็ ไปเจอครั้งหนึ่งไปประเทศญี่ปุ่นไปศึกษาดูงานเนี้ย ก็ไปเจอรถของ ทหารญี่ปุ่นสีขาวตัวนั้นน่ะเขาก็จอดกัน 3-4 คันที่พักรถหรือบ้านเราก็คล้ายเหมือนคล้ายๆชลบุรีอ่ะปั๊มน้ำมันมีปั๊มน้ำมันอะไรพวกเนี้ย ก็ไปถามดู ไปขอคุยกับเขาดู เขาก็เปิดเครื่องให้ดูนะคุยภาษาอังกฤษนี่แหละ เราก็บอกเออเราอยากได้เครื่องรุ่นนี้ พี่ก็เลยถ่ายรูปไว้แล้วก็มาคุยกับเชียงกงเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเข้าออกเชียงกงแทบจะ เดือนไม่รู้กี่รอบ เชียงกงนะฮะ เข้านี่ชอบเลยเหมือนไปศูนย์การค้าไปเดินดูน่นดูนี่ แล้วก็สั่งพอเหลือประมาณ 5-6 เดือนก็ได้เครื่องตัวนี้มา แล้วก็มาวางก็ตัวนี้ใช้มานานมากแล้ว เกิน 20 กว่าปีนะฮะแล้วก็ สมัยก่อนย้ายมารับราชการที่พิษณุโลกเมื่อปี 48 เนี่ย ก็เข้าป่าคนเดียวประจำก็ใช้คันนี้แหละพอวันศุกร์เราก็ ออกป่าแล้วอาศัยใช้แผนที่เอากลางแผนที่1:50,000 เพราะเราทำงานอยู่โยธาผังเมืองเนี่ยเราก็มีแผนที่ ก็เดินทางโดยใช้แผนที่สมัยก่อนไปตรงไหนที่สุดหมู่บ้านเราก็จะไป ก็ขับเที่ยวเล่นแล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ย ก็ได้มีโอกาสได้ ร่วมกันตั้งกลุ่ม หนุมานทีมหรือพูดง่ายเป็นผู้ร่วมก่อตั้งผู้ก่อตั้งผู้เสนอแนวคิดจะก่อตั้งหนุมานทีมขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีประธานก็คือ ท่านปรีชา อ่ำเจริญอยู่ทางกำแพงเพชรแล้วก็ เราก็เที่ยวด้วยกันมาแต่ว่า เมื่อไหร่ที่ ไม่มีทริปใหญ่นะฮะก็จะขับ แทบจะเสาร์อาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์จะเข้าป่า ไปผจญภัยชอบแบบนี้ซื้อของซื้อขนมไปแจกเด็กๆเที่ยวลุยตรงไหนที่เขาไม่ไปกันน่ะเราจะไป ตรงไหนที่ว่าโหดเราก็จะไปตรงนั้น รถjeepเนี่ยถ้าเราขี่แบบ ขี่ สภาพเราทำให้มันดีๆนะเราขี่เข้าในตลาดเนี่ยคล่องตัวขี่รถเก๋งอีก เข้าไปตลาดซื้อของปุ๊บปั๊บเราจะซอกแซกตรงไหนเราก็สะดวก เรานึกอยากจะลงข้างทางตรงไหนไปได้หมด ปัจจุบันเนี่ยเพื่อนที่ลุยด้วยกันเนี่ย เขาไม่ค่อยใช้รถjeepแล้ว เขาจะไปใช้รถ ออฟโรดแบบมี เต็นท์บนหลังคากันหมดแล้วแต่ว่า เราไม่ชอบแบบนั้นเพราะว่าเครื่องรุ่นใหม่เนี่ยรู้สึกว่ามันใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์มากก็กลัวจะ เอามาใช้แล้วเดี๋ยวจะมีปัญหารถถ้าเราเข้าป่าแบบทางโหดทางชันที่มันลื่นเนี่ยเราใช้เกียร์ออโต้นี่มันจะอันตรายมากเลย นะฮะโดยเฉพาะถ้าออโต้เบนซินเนี่ยนะ ไม่รู้นะไอ้คนที่เอาขี่กัน รถแบบนั้นต้องขี่แบบทางขึ้นดอยแบบดอยสุเทพอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าไปทางลื่นทางชันเนี่ย ขาลงเลยมันจะยากกว่าขาขึ้นด้วยซ้ำไปเสี่ยงกว่าคือ คนที่จะขับรถjeepแล้วไปด้วยกันรถjeepไม่ใช่ว่ามันเป็นรถโบราณนะฮะ มันอาจจะมีเสียมีต้องซ่อมมีต้องอะไรที่สำคัญมา พี่เองนี่ ไปกันมาเนี่ยเรากลุ่มเราจะไม่เคยทิ้งเพื่อนจะรถเสียจะ20 กิโลใช้เวลา 17-18 ชั่วโมงก็เคยมาแล้วนะฮะไม่ใช่จากรถเรานะรถเราไม่เคยมีปัญหาเพราะเราเตรียมความพร้อมตลอดแต่รถคนอื่นมีปัญหาเราก็ต้องช่วย รถjeepนี่นะเป็นอะไรที่ง่ายๆไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเหมือนคนรถjeepนะเครื่องเขาอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะ เป็นแบบแมนนวลเกียร์แมนนวลเครื่องก็เป็นแบบ อาจจะเป็นปั๊มแถวแถวเรียง หรือปั๊มแบบโรตารี่ก็แล้วแต่แต่เป็นระบบที่ไม่ใช้ไฟฟ้า เราเข้าป่าเมื่อไหร่นะเราจะไปจมน้ำไปอะไรเนี่ยนะ ถ้าไม่นั่นนะเราสามารถที่จะแก้ไขซ่อมได้เองเหมือนคนเรานี่แหละเราทำอะไรอย่าให้มันยาก ทำอะไรอย่าให้ยากแล้วก็ทำตัวให้มันสบายสบาย เพราะว่าแม้บางครั้งเรามีตำแหน่งสูงอะนะ พอ ถึงวันหนึ่งมันก็ต้องกลับไปเหมือนเดิม พอครบแซยิดมันก็เป็น ราษฎรธรรมดาถ้าเรา ไปใช้ชีวิตแบบหรูหราแล้วก็พื้นเพเดิมเราก็พูดง่าย มาจากบ้านนอกมาจากดินนะสำคัญเราได้เพื่อนก็เหมือนกับในสังคมแหละมันมีประชาชนหลากหลาย ลูกน้องก็เหมือนกันเรามีทั้งหัวหน้าและเราก็มีทั้งลูกน้อง เพราะนั้นทุกคนมันไม่มีใครดีหมดบางคนก็ ปัญหาสารพัดบางคนก็ดี บางคนก็เอาแต่ใจตัวเองอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย เราทำอะไรให้ง่ายๆเข้าไว้รถ jeep ก็เป็นอะไรที่ฝึกให้เราง่ายๆมือเก่าที่มีประสบการณ์ก็สอนน้องๆเขานะเพราะว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยสำคัญเพราะว่า เราก็ไม่อยากที่จะให้เกิดเหตุร้ายขึ้นกับ คนรุ่นใหม่หรือเด็กรุ่นใหม่ เราเริ่มจากเรียกว่า อาจจะมากกว่าศูนย์หน่อยหนึ่งเราก็สามารถที่จะเล่นได้ต้องดีเซลเท่านั้น
เคยเล่น
แม้แต่แคริบเบียนพี่มีแคริบเบียนพี่ก็ต้องเอาดีเซลมาลง แล้วก็ใช้อยู่เป็นชีวิตประจำวันปัจจุบันก็ใช้เครื่องรุ่นเดียวกันเนี่ย มิตซูบิชิ 4DR6 2007 เทอร์โบนี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเด็กรุ่นใหม่ก็ต้องหาผู้มีประสบการณ์แล้วก็อย่าไปห้าวพูดง่าย <laughs> ต้องรู้จักระวังเราต้องท่องอยู่เสมอว่า ถ้าเราไปชนเขาหรือถ้าเกิดอุบัติเหตุ 1 2 3 4 5 6 7โอ้มันจะยาวเลย ปัญหาก็จะตามลงมาอีกเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง ขับขี่ด้วยความระมัดระวังด้วยแล้วก็ หาคนที่มีประสบการณ์ ช่วยเราในตอนแรกต่อไปเราก็จะแข็งแกร่งเอง